และความเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงในการชุมนุมเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมปีที่แล้วนะคะยังคงเกิดเหตุปะทะกันระหว่างคนเสื้อแดงและก็ทหารในหลายจุดรอบแยกราชประสงค์ค่ะทำให้ยอดผู้เสียชีวิตของประชาชนสูงขึ้นไปถึง 31 คนขณะที่ทางด้านของสอช.ก็ได้ใช้มาตรการระงับธุรกรรมการเงินของผู้ที่เกี่ยวข้องกับคนเสื้อแดงกว่า 106 รายค่ะไปติดตามย้อนรอยเหตุการณ์การชุมนุม 1 ปีวันนี้เมื่อปีที่แล้วกันค่ะ สถานการณ์การชุมนุมของคนเสื้อแดงเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมปีที่แล้วปกคลุมไปด้วยความตึงเครียดเมื่อรัฐบาลพยายามอย่างหนักในการขอคืนพื้นที่บริเวณแยกราชประสงค์ส่งผลให้เกิดการปะทะกับคนเสื้อแดงในหลายจุดโดยทหารกระจายกำลังทั่วย่านราชปรารภสั่งห้ามผู้เกี่ยวข้องเข้าในพื้นที่ขณะที่สะพานข้ามแยกในบริเวณดังกล่าวยังคงปิดการจราจร บรรยากาศทั่วทั้งบริเวณอยู่ในความเงียบนานๆจะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะ ด้านฝ่ายทหารได้เพิ่มแผงกั้นพลาสติกตามถนนกันผู้ชุมนุมใช้รถจักรยานยนต์เข้าพื้นที่ขณะที่ร้านค้าต่างปิดร้านเกือบทั้งหมด ส่วนบรรยากาศบริเวณถนนราชวิถีมุ่งหน้าสามเหลี่ยมดินแดงมีกลุ่มประชาชนและคนเสื้อแดงรวมตัวอยู่ที่ใต้สะพานลอยเพื่อขอรับบริจาคเงินสิ่งของและอาหารส่งให้ผู้ชุมนุมด้านในส่วนถนนราชปรารภมุ่งหน้าประตูน้ำบริเวณโรงแรมเซนจูรี่มีผู้ชุมนุมกลุ่มนปช.จุดไฟเผายางรถยนต์เป็นจุดๆโดยมีผู้ชุมนุมประปราย ขณะที่ทหารที่ประจำการอยู่จุดดังกล่าวก็ยิงปืนใส่ประชาชนเพื่อข่มขู่เป็นระยะเช่นกัน ขณะที่บริเวณย่านบ่อนไก่คนเสื้อแดงออกมารวมตัวกันด้วยความโกรธแค้นหลังเกิดเหตุผู้ชุมนุมถูกยิงจากทหารเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ 15 พฤษภาคม โดยกลุ่มผู้ชุมนุมนำขวดใส่น้ำมันจุดไฟแล้วขับขี่รถจักรยานยนต์ประมาณ 10 คันเข้าไปหาทหารที่ประจำการอยู่ทำให้ทหารต้องระดมยิงสกัดกั้นจนวัยรุ่นกลุ่มดังกล่าวล่าถอยหลบเข้าไปในซอย สำหรับบริเวณใต้ทางด่วนพระราม 4 กลุ่มคนเสื้อแดงตั้งบังเกอร์ปิดถนนเพื่อป้องกันไม่ให้ทหารบุกเข้ามาในพื้นที่แต่ฝ่ายทหารก็ตอบโต้ด้วยการระดมยิงบังเกอร์เพื่อข่มขวัญจนสามารถเปิดเส้นทางใต้ทางด่วนได้ นอกจากนี้ทหารยังยิงกระสุนจริงเพื่อเตือนไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมออกมาจากซอยและเพื่อป้องกันการตั้งจุดชุมนุมใต้ทางด่วน กลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณถนนพระราม 4 ต้องสลายตัวเข้าไปตามซอยต่างๆเพื่อหลบกระสุนปืน สถานการณ์ขณะนั้นในทุกจุดเต็มไปด้วยความตึงเครียดและมีเสียงปืนดังออกมาเป็นระยะ รวมทั้งยังมีประชาชนได้รับบาดเจ็บจากอาวุธปืนของทหารแต่พันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช.กลับอ้างว่าการที่ทหารใช้อาวุธปืนยิงใส่ผู้ชุมนุมจนเป็นเหตุให้ประชาชนเสียชีวิตหลายชีวิตนั้นไม่ได้เป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุและสอช.ได้ประกาศควบคุมธุรกรรมทางการเงินบุคคลและนิติบุคคลกว่า100บัญชีรายชื่อซึ่งทั้งหมดมีความเกี่ยวข้องกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดง ขณะเดียวกันคณะรัฐมนตรีเห็นชอบประกาศพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเพิ่มเติมใน5จังหวัดคือจังหวัดอุบลราชธานีมหาสารคามร้อยเอ็ดหนองบัวลำพูและจังหวัดสกลนคร ขณะที่แกนนำกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ออกแถลงการเรียกร้องให้รัฐบาลยุติความรุนแรงและสูญเสียของประชาชนโดยมีข้อเสนอ3เรื่องคือ 1. รัฐบาลต้องประกาศหยุดยิงทันที 2. ออกคำสั่งถอนกำลังทหารทุกจุด 3. เมื่อทำได้แล้วนปช.ยินดีเข้าสู่การเจรจาเพื่อหาทางออกโดยสันติแต่ต้องให้สหประชาชาติเป็นคนกลาง ทั้งหมดเป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นระหว่างการชุมนุมของคนเสื้อแดงเมื่อปีที่แล้ว ดูเหมือนว่าการยิงอาวุธปืนใส่ประชาชนของทหารจะเป็นความชอบธรรมที่รัฐบาลพยายามใช้ในการขอคืนพื้นที่จากคนเสื้อแดงจนถึงวันนี้ผ่านไป1ปีแล้วหวังว่ารัฐบาลยังคงไม่ลืมการกระทำที่ทำไว้กับคนเสื้อแดง ทีมข่าว DNN รายงาน